สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigger Base แหล่งรวมเรื่องราวเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นรีวิวการทดสอบประสบการณ์การขับขี่หรือข้อมูลราคาอัปเดตใหม่ๆ ถ้าใครรักรถมอเตอร์ไซค์รักความเร็วรักความสะดวกสบายในการเดินทางอย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในรถสกูตเตอร์ระดับพรีเมียมที่สร้างกระแสในตลาดรถจักรยานยนต์เมืองไทยตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัว นั่นก็คือ Honda PCX Hybrid รถจักรยานยนต์สกูตเตอร์พลังงานทางเลือก ที่ผสมผสานความแรงความประหยัดและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเข้าด้วยกัน Honda PCX Hybrid ถือว่าเป็นโมเดลแรกๆที่นำระบบไฮบริดมาใช้ในรถจักรยานยนต์ขนาดกลางในประเทศไทย จุดประสงค์ก็เพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ดีกว่าเดิม ทั้งในเรื่องของอัตราเร่งการควบคุมและความประหยัดน้ำมัน ซึ่งตอบโจทย์คนเมืองที่ต้องการรถใช้งานทุกวัน แต่ก็ยังอยากได้ความพรีเมียมที่เหนือกว่า หลายคนอาจสงสัยว่าไฮบริดในรถมอเตอร์ไซค์ทำงานยังไง แตกต่างจากรถยนต์ไฮบริดหรือไม่ วันนี้ผมมาเล่าแบบละเอียดทุกมุม ตั้งแต่ดีไซน์เครื่องยนต์ระบบการทำงานของไฮบริดการขับขี่จริงฟีเจอร์ที่ให้มารวมไปถึงราคาที่วางขายในประเทศไทย เพื่อให้ทุกคนได้ข้อมูลครบก่อนตัดสินใจว่าจะซื้อ Honda PCX Hybrid คันนี้หรือไม่ Honda PCX Hybrid เปิดตัวครั้งแรกในปี 2018 และก็กลายเป็นที่จับตามองอย่างมาก เพราะ Honda นำเอาระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยเสริมกำลังเครื่องยนต์เบนซิน 125 cc ที่มีอยู่แล้วให้มีอัตราเร่งที่ดีขึ้นในรอบต้นถึงกลาง ทำให้การขับขี่ในเมืองที่ต้องเร่งแซงบ่อยๆทำได้ง่ายขึ้นมากตัวระบบที่ Honda เรียกว่า Hybrid System ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดเล็ก ทำงานคู่กับมอเตอร์สตาร์ทเจเนเรเตอร์ ACG Starter เพื่อเพิ่มแรงบิดเวลาที่เราบิดคันเร่ง ข้อดีคือระบบนี้ไม่ได้ซับซ้อนเหมือนรถยนต์ไฮบริดเต็มรูปแบบ แต่เป็นไฮบริดแบบเสริมกำลังหรือ Mild Hybrid ที่เน้นการช่วยเสริมแรงบิดในช่วงออกตัวเท่านั้น ไม่ได้ทำงานต่อเนื่องแบบรถยนต์ และเมื่อแบตเตอรี่ถูกชาร์จจนเต็ม ระบบก็พร้อมช่วยทุกครั้งที่เราต้องการเร่ง ทำให้ความรู้สึกในการขี่ PCX Hybrid แตกต่างจากรุ่น PCX 150 หรือรุ่นเบนซินทั่วไป ดีไซน์ภายนอกของ Honda PCX Hybrid ยังคงความหรูหราพรีเมียมตามสไตล์ตระกูล PCX เน้นเส้นสายโค้งมนไฟหน้าเลดเต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดูสปอร์ตและล้ำสมัยมากขึ้น ด้านท้ายออกแบบให้เรียวแต่หรูพร้อมไฟท้ายเลดที่มองเห็นชัดในทุกสภาพแสงวัสดุและการประกอบโดยรวมถือว่าทำออกมาได้ดีตามมาตรฐาน Honda อีกจุดหนึ่งที่โดดเด่นคือหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิทัลที่แสดงข้อมูลการทำงานของระบบไฮบริด เช่นสถานะแบตเตอรี่และไฟแสดงผลเมื่อมอเตอร์ไฟฟ้าทำงาน ทำให้ผู้ขับขี่สามารถรับรู้ได้ตลอดว่าระบบกำลังช่วยอยู่หรือไม่ ด้านสมรรถนะ Honda PCX Hybrid มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 125 cc ESP Enhanced Smart Power แบบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำจ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีด PGM-FI ที่เน้นความประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เมื่อทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าก็ช่วยเพิ่มแรงบิดได้สูงสุดประมาณ 1.9 แรงม้า ซึ่งอาจดูไม่มากนักแต่พอใช้งานจริงกลับรู้สึกได้ว่ารถตอบสนองไวขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะเวลาขี่ในเมืองที่ต้องการเร่งแซงอย่างทันใจ การขับขี่จริง PCX Hybrid ให้ความรู้สึกนุ่มนวลควบคุมง่ายตามสไตล์รถสกูตเตอร์ แต่สิ่งที่แตกต่างคือเวลาบิดคันเร่งออกตัว จะสัมผัสได้ถึงแรงดึงที่ดีกว่ารุ่นธรรมดา อัตราเร่ง 0-60 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้เร็วกว่าทำให้มั่นใจเวลาขี่บนถนนใหญ่หรือออกตัวจากไฟแดง ระบบเบรก ABS ก็ให้ความมั่นใจมากขึ้นในการหยุดรถ ฟีเจอร์เด่นของ Honda PCX Hybrid ยังรวมถึงระบบ Smart Key ที่ใช้งานสะดวกไม่ต้องเสียบกุญแจมีฟังก์ชันค้นหารถและป้องกันขโมย พื้นที่เก็บของใต้เบาะก็ใหญ่พอที่จะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบหนึ่งใบพร้อมช่องชาร์จไฟสำรอง USB ที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ที่ต้องชาร์จมือถือระหว่างเดินทาง พูดถึงเรื่องราคากันบ้าง Honda PCX Hybrid เคยเปิดตัวที่ราคาประมาณ 99,900 บาท ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับรุ่น PCX 150 ที่ราคาต่ำกว่าหลายพันบาท แต่ Honda วางตำแหน่งให้ PCX Hybrid เป็นรถพรีเมียมที่เน้นความล้ำสมัยและตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่อยากลองเทคโนโลยีใหม่ๆ ข้อเสียที่หลายคนพูดถึงคือราคาสูงเกินไปเมื่อเทียบกับความแตกต่างด้านสมรรถนะที่ไม่ได้มากจนรู้สึกว้าวสำหรับคนทั่วไป อีกทั้งแบตเตอรี่ไฮบริดก็มีอายุการใช้งานจำกัด ซึ่งหากต้องเปลี่ยนก็มีค่าใช้จ่ายพอสมควร แต่ในมุมของคนที่อยากได้ความแปลกใหม่และความพิเศษ PCX Hybrid ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ในภาพรวม Honda PCX Hybrid เป็นรถที่ผสมผสานระหว่างความพรีเมียม ความทันสมัยและความประหยัดน้ำมันได้อย่างลงตัว แม้อาจไม่ใช่รถที่เหมาะกับทุกคน แต่ก็เป็นสกูตเตอร์ที่น่าจับตามอง และเป็นก้าวสำคัญของวงการมอเตอร์ไซค์ไทยในการนำระบบไฮบริดมาใช้งานจริง ใครที่กำลังมองหารถสกูตเตอร์ที่แตกต่างจากตลาดทั่วไป อยากได้เทคโนโลยีใหม่ๆที่ไม่ใช่แค่ความหรูหราแต่ยังมีความพิเศษ PCX Hybrid อาจเป็นคำตอบสำหรับคุณ และนี่ก็คือการรีวิวแบบเจาะลึกเกี่ยวกับ Honda PCX Hybrid ที่ผมอยากมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Honda PCX Hybrid หรือมีประสบการณ์ตรงจากการใช้งาน ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bigger Base เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รีวิวรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆจากเราแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ